เสียงร้องที่ดังขึ้น เรียกความสนใจจากทุกคน และเห็นว่ามีคนหนึ่งวิ่งหน้าตั้งกลับมา พอมองเลยไป ก็เห็นต้นไม้สูงใหญ่แหวกเป็นทางไล่ตามมา ทำเอาทุกคนแตกตื่น หากหนีก็คงไม่ทันการแล้ว นนท์จึงบอกให้ทุกคนมาอยู่รวมกันไว้ ทานี่ไว้มันช่วยกลบกลิ่น แผนยื่นสมุนไพรให้ ซึ่งพวกโจรก็รีบรับไปทาทันที ไม่รอช้า หมอผีหนุ่มพนมมือขึ้นเพื่อร่ายคาถา ก่อนม่านหมอกของมนต์บังตาจะพรางพวกเขาเอาไว้